ลักษณะนิ้วของคุณอาจบ่งบอกถึงแนวทางที่สมดุลระหว่างความสามารถในการสื่อสารและการปฏิสัมพันธ์ทางสังคมบุค,คลิกเด่นๆของคุณคือจะมีความยืดหยุ่นระหว่างความแข็งกร้าวและความอ่อนโยนรวมถึงมีความสมดุลในการแสดงออกคุณไม่ใช่คนที่ขี้อายแต่ก็ไม่ใช่พวกแนวหน้าหรือหัวหน้าในกิจจานต่างๆ ความสมดุลของนิ้วลักษณะนี้ชี้ให้เห็นว่าคุณอาจมีระดับความสามารถในการปรับตัวที่ดีมากๆและสามารถเชื่อมโยงเป็นผู้ประสานงานกับผู้อื่นได้ดีโดยไม่ต้องเสียสละในความเป็นตัวของตัวเองหรือเสียสละความต้องการของตนเองสามารถสรุปได้ว่าคุณอยู่ในกลุ่มคนที่อาจเก่งกาจในด้านต่างๆอาจเหมาะสมกับบทบาทที่ต้องการการผสมผสานระหว่างการทำงานอิสระและการทำงานเป็นทีม เช่นการจัดการโครงการหรือการให้คำปรึกษาจากลักษณะสัดส่วนของนิ้วหัวแม่มือสามารถบอกได้ว่าคุณเป็นคนที่ชอบวางแผนในการดำเนินชีวิตลักษณะบุค,คลิกของคุณจะเป็นคนนิ่งๆและเป็นคนที่มีหลักการมีเหตุผลมากมาย คุณจะเป็นนักคิดนักวางแผนก่อนที่จะลงมือทำอะไรคุณจะมีวิธีการที่เฉพาะเจาะจงหรือมีเทคนิคใหม่ๆเพื่อให้บรรลุถึงเป้าหมายได้อย่างน่าประหลาดใจนอกจากนั้นแล้วคุณเป็นนักจัดกิจกรรมที่ดีมีการทำกิจันรใดๆคุณมักจะเข้าร่วมเสมอๆคุณจะเป็นคนที่สงบและใจเย็นเป็นคนที่มีเหตุผลและนำมาใช้ในการตัดสินอย่างมากไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณจะไม่ใช้อารมณ์เป็นใหญ่ ด้วยเหตุที่คุณมักจะคิดแผนการไว้สำหรับเหตุการณ์ข้างหน้าอยู่เสมอดังนั้นคุณจึงสามารถทำสิ่งใดๆได้สำเร็จทันเวลาและทันต่อเหตุการณ์รวมทั้งสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้แบบมีขั้นตอนจนสำเร็จด้านความรับด้วยบุค,คลิกของคุณอาจจะจะทำให้เกิดปัญหาได้บ้างเนื่องจากคุณเป็นที่คนชอบคิดหรือชอบวางแผนจนบางครั้งจัดอยู่ในประเภทคิดเผื่อมากจนเกินไป ซึ่งอาจทำให้ความสัมพันธ์ในความรักเป็นไปอย่างเชื่องชาอึดอัดเพราะการมีกรอบระเบียบเยอะแยะเกินไปอาจมีส่วนทำอารมณ์ความรักที่เป็นไปอย่างจืดชืดในบางครั้งสุดท้ายจะนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนในที่สุดหรือเนื่องจากคุณมีบุค,คลิกที่ไม่ชอบเอาอกเอาใจผู้อื่น ในบางครั้งคนรักของคุณอาจมีความต้องการที่จะให้คุณพาไปท่องเที่ยวหรือไปดูหนังฟังเพลงด้วยกันบ่อยๆซึ่งคุณควรต้องตามใจในคนรักบ้างคนที่มีลักษณะมือนี้อาจเหมาะกับอาชีพที่ต้องใช้ทักษะและความสามารถที่หลากหลาย คุณอาจมีความสามารถโดยธรรมชาติในการทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพกับผู้อื่นและสามารถชี้นำทางสถานการณ์ทางสังคมที่ผู้คนที่มีความคิดที่แตกต่างกันได้ซึ่งอาจสรุปได้ว่ารายมือคุณนั้นมีลักษณะเกิดมาเพื่อสร้างความสมดุลช่วยหรือปรับตัวเพื่อความลงตัวอย่างเหมาะสมได้หลากหลายรูปแบบ ความเท่าเทียมกันของนิ้วอาจบ่งบอกว่าคุณนั้นมีลักษณะเป็นผู้รู้ที่มีความสามารถที่แตกต่างกาันและนำมาใช้ได้อย่างกลมกลืนคุณอาจจะเหมาะกับการสอนการให้คำปรึกษาหรืองานสังคมสงเคราะห์นักบวชนักต่อรองเจรจาต่างๆนอกจากนั้นคุณยังมีความสามารถสำหรับสาขางานที่ต้องการใช้ไหวพริบในการแก้ไขปัญหา หรืองานที่ต้องความสามารถในการปรับตัวและความรู้รอบด้านเช่นผู้ประกอบการหรืออุตสาหกรรมสร้างสารรค์แต่อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่จะต้องจำไว้คือการตีความลายมือเหล่านี้ไม่เป็นสากลและการทำนายลายมือที่แตกต่างกาันอาจมีการตีความหรือความเชื่อที่แตกต่างกันได้นอกจากนี้ วิชาดูเส้นลายมือไม่ใช่วิธีการทำนายอนาคตที่ได้รับการพิสูจน์ทางด้านวิทยาศาสตร์ตามหลักการและเหตุผลและมักมีการถกเถียงถึงความแม่นยำในการทำนายดังนั้นผู้ที่รับฟังจึงควรไตร่ตรองด้วยความรอบครอบและด้วยใจที่เปิดกว้าง